ป้าป้าผมหิวข้าวแต่ผมมีตังห้าบาทอะได้ไหมครับ
เออมาหลายคนแล้วอย่างเงี้ย
ผมหิวข้าวมากๆเลยอะอ้า อ้า อ้าพระเจ้าทรงโปรดนี่นะ
เอาเลยหยิบเอา เออไม่ต้องกราบไม่กราบป้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดมีพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
วันนี้ช่อง เอส พี ดี ช่องแห่งการให้โนหนึ่งปลอมตัวมาในชุดแฟชั่นขอทาน แกล้งทำเป็นหิวโซไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน ถ้าวันนี้ร้านไหนให้ เอส พี ดี กินแค่หนึ่งคำจะตอบแทนโดยการเหมาทั้งร้านเหมาจริงๆนะครับน้องๆวันนี้มาดูกันว่าจะมีคนใจดีกี่คนให้ เอส พี ดี มาเหมาร้านไปดูกันเลย
เห็นอะไรไหม แม่งไม่ได้วะมันเกินหน้าเกินตาครับสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมวันนี้นะครับผมจะไปทำความดี ในเมื่อมันบอกว่ามันเป็นโนหนึ่งผมจะต้องเป็นโนหนึ่งกว่า คือจริงๆแล้วคือผมจะแอคทำไมไงคือผมอยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะแม่งมีสปอนเซอร์อะครับแม่งสแน็คแจ็คเข้าอ่ะครับแต่ผมแม่งไม่มีอะไรเข้าเลยอ่ะก็คือฝากบอกไปถึง เอส พี ดี ด้วยนะครับว่าอืมพี่ใช้เงินตัวเองควักอะครับคือเป็นเงินเก็บตลอดชีวิตของพี่เองอะ <laughs> ทำที่ใจล้วนๆนะครับเดี๋ยวพี่เอาตังค์ซ่อนไว้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเมียมันรู้ เราต้องเงียบๆก่อน ตังนะครับ จะไปเหมาร้านนะก็คือทั้งหมดเนี่ยแสนหนึ่งนะก็คือผมจะไปเหมาร้านแบบร้านทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราไม่เหมาธรรมดานะวันนี้เราจะปลอมตัวไปเป็นเด็กเอ๋อเว้ยก็คือเดี๋ยวเราจะแกล้งเอ๋อไปสั่งของเราก็จะทำของร่วงหรือของหล่นอะไรเงี้ยลองดูดิว่าเขาจะให้เราใหม่หรือเปล่าแต่ถ้าเขาให้เราใหม่ปุ๊บไอ้หนูเอาไปเลยป้าให้ไม่ต้องซื้อเราจะเหมาทั้งร้านเลยครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าภารกิจอันยิ่งใหญ่ดูไว้น้องมองเข้ามาในตามองเข้ามา ทิมหน้ากูไม่ได้สัตว์กล้อง <laughs> มองเข้ามาจำหน้าพี่ไว้น้องเราไปเริ่มกันเลย ไป ก็ไม่ค่อยอยากจะแอคเท่าไหร่นะครับก็คือเออบ้านใหม่อะครับ <laughs> คือเงินมันเหลือครับโอ้ซื้อบ้านใหม่อะครับ สามสิบห้าล้าน ยังไม่รวมแต่งนะแต่งไปประมาณร้อยแปดสิบล้านนะครับ แล้วก็จะเอาตังค์ไปแจกอีกอะ <laughs> อะไรจะรวยขนาดนี้วะ คนอะไรมันเทขนาดนี้อ๋อเดี๋ยววันนี้เราก็ออกไปเลยแล้วกันมัวแต่ลำไอ้เหี้ยคงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรที่หรอกไปเริ่มภารกิจ let's go โอ้ลูกชิ้นน่ากินจังเลยอะครับ ป้าขายเท่าไหร่อะครับ
ไม้ละห้าบาท
ผมเอาไม้หนึ่งได้ไหมครับ ผมเอาเอาลูกชิ้นหมูอะครับ แม่ให้ตังมา แม่แบบให้ตังมาเยอะเนี่ย โอ้โหทอดแล้วมันร้อนไหมครับ อืมน่าอร่อยจังเลยอ่ะ หอ จะเผ็ดไหมครับ
ไม่ใช่เผ็ดหรอก
เหอ น่าอร่อยจัง อ้า อ้า
เอาใหม่ดิ ซื้อใหม่
เออห่วงเลย
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ห่วงแล้ว
นั่นแหละเนี่ยหนึ่ง
ห่วงเลยอ่ะ ป้ามันกินได้ต่อไหมป้าครับ มันกินได้ต่อไหม
ข้าวเหนียวมีอ่ะ
ป้ามันกินได้ต่อไหมครับ
มีป่ะ
อันนี้กินได้ต่อไหมครับ
มันโดนหินไหมล่ะ
มันมีตรงเนี้ยติดติดอ่ะ
เออกินไม่ได้มันโดนดินแล้ว ล้างน้ำไหมล่ะ
ขอบคุณครับ เก็บที่ปากเลยสัตว์เหี้ยเก็บปาก ป้าป้าผมหิวข้าวแต่ผมมีตังห้าบาทอะได้ไหมครับ
โดนมาหลายคนแล้วอย่างเงี้ย
ผมหิวข้าวมากๆเลยอะ
โดนมาหลายคนแล้วโดนไปหลาย
แต่แม่ให้ตังมาน้อยอะครับ
ไม่มีขายห้าบาทอ่ะมีแต่ยี่สิบบาท
ผมมีตังห้าบาทอะครับป้าผมซื้อได้ไหมครับ
ซื้ออะไร
ผมอยากได้เนี่ยครับ
ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะมันยี่สิบค่ะเดี๋ยวจ่ายให้
โอ้พี่เป็นคนใจดีมากๆเลยอะครับพี่อย่าเพิ่งไปผมมีอะไรตอบแทนพี่ด้วย
ไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องตอบแทน
มันต้องตอบแทนคนดีครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมไม่ได้บ้าพี่ผมรู้ว่าทุกคนกำลังลำบากตอนนี้เอาพี่รับไว้ผมให้พี่ ห้าพัน บาทแต่พี่เอาเงินเนี้ยไปบริจาคหรือว่าให้คนที่ยากไร้แบบผมพี่เป็นกระบอกเสียงให้ผมหน่อยแล้วกันเจริญเจริญครับ โอเคครับขอบคุณมากสุดยอด สังคมดีๆที่เราควรแบ่งปันให้ ไปร้านอื่นกันต่อ
คนเยอะถึงจะผ่า
ลุงครับผมเอาลูกหนึ่งได้ไหมครับผมซื้อลูกหนึ่ง
ได้ ได้ มีสามสิบสามห้าถ้าใหญ่สุดที่สี่สิบ
ไปสี่สิบเลยเหรอครับ
อ้าวก็นี่สามห้านี่ก็ใหญ่
แต่แม่ให้ตังค์ผมมาไม่พอเลยครับ
ก็เท่าไหร่แล้วก็เนี่ยมีก็สามสิบมี ให้มาห้าบาท
ครับเขาให้มาไม่พอเลยครับผมขอไงแต่ผมอยากกินมากผมหิวข้าวทั้งวันเลย
อ้าวงั้นก็โอเคไม่ต้อง
ผมเอาไปฝากแม่ผมด้วยครับลุง
ครับครับครับก็ ให้ไปชิ้นหนึ่งเอาไปแค่ห้าบาท
ขอบคุณครับลุง
<laughs>
ลุงใจดีมากเลยครับ
อ้าวอ้าวก็อย่างนั้นแหละอย่าไปก็ก็ไม่มีมีอ่ะเข้าใจจ้ะ
อ่ะ ครับผมน่าอร่อยจังเลยครับลุง
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อยไปแล้วหวาน
โอเคครับขอบคุณมากครับลุง ใจดีจริงๆเลยผมได้กินแตงโมแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ใจดีอ่ะ อ้า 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 พระเจ้าทรงโปรด ลูกกระจอกกูจงเผยตัว ลุง
ครับ
ลุงรู้เปล่าว่าลุงอ่ะเป็นคนใจดีมากแล้วลุงก็แบบว่าห้าบาทลุงกล้าขาย
จ้ะ ขายครับก็
ผมตอบแทนคุณลุง
เอ็ง เอ็งมี
ห้าบาทลุงเอาไปห้าพันบาทนี่ครับเงินห้าพันบาทลุงเก็บไว้เลยครับ วันนี้นะครับลุงทำดีวันหน้าลุงทำดีรักษาแบบนี้ไปอีกแล้วลุงจะมีสิ่งดีๆตอบแทนครับผมห้าบาทที่ลุงให้ผมมากลายเป็นห้าพันแล้วครับตอนนี้ลุงเอาไปมันไม่ใช่ความฝันมันคือความจริงครับ ไม่ต้องตื่นเต้นครับจับมือครับ รักษาความดีเอาไว้
เมื่อกี้ก็บางนายนู่นน่ะเขาไม่มีเงิน
คนขอเยอะใช่ไหม
เขาอยากกินแต่ตังค์ไม่มีก็เลยให้ไปลูก
อ่า
นี่คนที่สองวันเนี้ย
สุดยอดลุงแค่ลุงคิดที่จะแบ่งปันมันก็เยี่ยมแล้วนะครับทุกคนครับถ้าใครอยู่แถวคลองสองนะครับตลาดพระรูปนะครับมาอุดหนุนแตงโมลุงได้เพราะว่าลุงแกเป็นคนดีคนอดอยากคนไม่มีตังค์ลุงแกก็ให้เป็นลูกนะครับเป็นกำลังใจกับลุงครับไม่ว่าจะเป็นขายกี่บาทได้กี่บาทบางวันก็ไม่ได้เลยก็มีใช่ไหม
มันก็ ถูกต้อง
สุดยอดครับลุงรักษาความดีตรงนี้ไว้นะครับเผื่อมีใครมาขอลุงก็ให้ลุงให้ทางมาเถอะขอบคุณมากครับยังไงเดี๋ยวเจอกันครั้งต่อๆไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ก็ ครับ
ดูไว้ดูเป็นตัวอย่างไหมเนี่ยพี่ครับเอาไหมผมให้ผมให้ เอาไหมผมให้รับ อยากโดนล็อกว่ะ พี่ครับผมหิวไก่อะครับ อ๋อรู้จักเองอ๋อ ขายดีปะ
ดีพี่
ได้วันกี่บาท
วันละร้อย
เอาดีๆกูถามจริงๆไอ้สัตว์
วันละห้าพันพี่
ใช่เหรอ เยลู วันละห้าพันเว้ยผมเหมาหมดเตานี้เลยพอชุดนี้เอามารวมกันเลยผมเหมาเลยไหนๆก็รู้จักแล้ว แม่ง เหมาห้าพันบาท
ดีไหมเนี่ย
จริงเหมาเลยห้าพันบาทวันนี้เลี้ยงเลยเลี้ยงให้หมดไปเรียกคนกินด้วย อ้าวไก่ย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าผมเป็นเด็กปัญญาอ่อนจริงพี่ให้ไหมผมถามหน่อยจากใจเลย
ไม่ฮะ
จริงจังพอเห็นกล้องแล้วก็ปากดีจริงๆ แต่นี่ก็ถือว่าพี่เขารู้จักเราแล้วก็เออช่วยอุดหนุนเขาแล้วก็แบบว่าแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับ อ๋อผมหิวข้าวอ่ะ อ๋อที่จีพลังขึ้นเตา ป้าผมหิวข้าวอ่ะ
ฮะ
ผมอยากกินเงาะ ผมขอกล้วยได้ไหม ขอกล้วยหวีนึงได้ไหม
ได้เงาแล้วขอกล้วยอีก
ผมเอาเอาอยากเอากล้วย
เอาหวีเล็กนะ
ครับ
เอาเถอะน้อยเอาเถอะ
หวีนี้นะ
เอาเลยหยิบเอา เออไม่ต้องกราบไม่กราบป้า ต้องกราบโอ้ยโอ้ย ไม่ต้องกราบหรอกเอาไปกินเลย
โอ้โหแต่โอ้โหแต่ป้าใจดีจริงๆนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ โอ้ หมดนี้กี่บาท
อะไร
หมดนี้กี่บาท
อ๋อ
กี่บาท
หลายบาทอยู่
วางก่อนเลยเออห้าพันพอปะห้าพันผมเหมาแจกเลย
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเหรอยอมรับเลย
ตังหล่นแล้วลูก ตังม่วง
เออใจดีจริงร้านเนี้ยผมเหมาเลย
โอ้ถ้าใครไม่มีก็ให้กินฟรีได้ไม่เป็นไร
จริงปะ แจกฟรี
จะเหมาแจกเลยเหรอ
หมดแล้วนะตังค์ทั้งเดือนผมเลยเนี่ยผมเหมา
ทำอะไรอ่ะ
ห้าพันบาทเหมาหมดนี้เลย
ให้หมดเลยเหรอ
พี่แจกฟรีมามาเลยครับผมเหมาแล้วห้าพัน ผมบอกให้นะ นี่คือ
อะไรเหรอ
ผลของการทำความดีจริงๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะป้าเนี่ยเห็นผมน่ะแล้วไม่รู้จักผมอ่ะเราเจอคนมาขอเงี้ยเราให้ด้วยน้ำใจเราให้จากใจอ่ะ
เราคิดว่าเขาคงลำบากไงเราก็คงให้
เหรอ
ใช่คิดว่าเขาคงไม่
ถ้าเป็นคนอื่นก็ให้ใช่ไหม
ให้ทุกคนวันนั้นมีคนมาขอตังค์แต่งตัวดีดีนะไม่มีเงินจะเติมน้ำมันรถป้าขอยี่ห้าบาทเดี๋ยวผมมาคืนตั้งแต่บัตรนั้นบัตรนี้ไม่มาเลย
อ่า อ่า แต่ก็ยังให้ตลอด
ใช่ให้
เนี่ย
เนี่ยที่มาที่ไป
ดูไว้เนี่ยเห็นไหมสปอนเซอร์อะไรก็ไม่มีกูควักตังค์ตัวเองล้วนๆนะเห็นปะ กูตังค์ที่กูหามาเองอะครับมีเปล่าไม่มีสปอนเซอร์นะถ้าเกิดว่าอยากจะมีสปอนเซอร์มาก็รีบเข้าๆมานะเพราะว่าก็อยากได้มีเงินใช้เหมือนคนอื่นเขาบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยคือตัวอย่างจำไว้นี่แค่น้ำจิ้มนะเดี๋ยวมีอีก สวัสดีครับ